วันนี้เรามาคาเฟ่ต้นไม้ คาเฟ่ต้นไม้ ตอนแรกนึกว่าไม่ใช่คาเฟ่นะเห็นรถจอดอยู่สองคันนะใช่ นี่คาเฟ่ต้นไม้หนองจอก เนาะ The Treehouse Nong Chok ปะเราไปดูข้างในว่ามีอะไรกัน ตอนนี้อยากกินกาแฟมากเลยไปเราไปกินกาแฟกันดีกว่า คาเฟ่ต้นไม้ห้ามนำน้องหมาเข้ามานะครับ ทีเฮา จอก ทีเฮาหนองจอกทีเฮาหนองจอก เอ๊ะมีอะไรกิน มีกาแฟแน่นอนแหละมีกาแฟ ผีเสื้อเยอะเลย ตอนนี้ AI ผีเสื้อเสื้อผีเสื้อกำลังฮิต The Treehouse Nong Chok นะครับ The Treehouse Nong Chok ฮาลาด้วยนะมีกาแฟมีซูชิ ใช่มีบ้านต้นไม้ บ้านต้นไม้อะไร The Treehouse Nong Chok มีก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำดำด้วย ปูนาอิตาเลียนสตอผัดกุ้งหล่นกุ้งชุดผัก เชิญด้านในครับมีด้านในด้วย ถ่ายรูปหน่อยนะ ข้างหลังน่าจะติดคลองอะไรนะผมจำไม่ได้
คลองแสนแสบค่ะ
เออใช่คลองแสนแสบเรือน่าจะวิ่งถึงนี่แหละอนาคต เรือไฟฟ้า นี่
เดี๋ยวไก่ นะ 9 บาท
เป็นด้านในนะบ้านต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้คลองแสนแสบด้านหลัง พื้นที่กว้างมากเลยครับ ที่ จะทำกิจกรรม เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ตรงคลองแสนแสบก่อน คลองแสนแสบครับนี่ น่าจะเป็นไฮไลท์ที่นี่ นะนั่งทานกาแฟ ชมแลคลองของแสนแสบ นะครับเป็นธรรมชาตินะยัง ไม่มีเขื่อนกั้นครับ เหมือนมีนบุรี